นะครับว่าความก้าวหน้าในเรื่องของการผลักดันให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องให้นักการเมืองนะครับคนที่เราเลือกไปเนี่ยนะครับได้ทำตามพันธสัญญาแล้วก็ดีใจที่วันนี้เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยมีนักการเมืองนะครับจะมาร่วมกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ให้เรียกว่าจะเรียกว่าเป็นการให้คำมั่นสัญญากันนะครับในระดับหนึ่งว่าจะมีการผลักดันให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าจริงๆเรื่องของปัญหารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยอย่างที่คุณหมายได้พูดตอนตอนต้นนะครับเกริ่นนำนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราเห็นตระหนักกันอย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงที่มีการร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี หกสิบ นะครับก็มีคนพยายามที่จะชี้ให้สังคมเห็นนะครับถึงปัญหานะครับของการร่างรัฐธรรมนูญนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ก็มีเรื่อยมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตลอดทุกๆปีทุกๆช่วงเวลานะครับนะผลของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องของการยุบพรรคนะครับอนาคตใหม่นะครับผมคิดว่าหลังจากที่มี รัฐธรรมนูญใช้บังคับแล้วเนี่ยมีการยุบพรรคนะครับซึ่งก็เป็นกลไกทางกฎหมายที่อยู่ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับแล้วก็มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นการตัดสินตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญในหลายครั้งแล้วทุกคนก็ค่อยๆตระหนักนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ก่อให้เกิดวิกฤตนะครับในในทางการเมืองนะครับแล้วก็วิกฤตนะครับในในทางกฎหมายด้วยนะครับผมคิดว่าทุกครั้งเนี่ยนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเกิดวิกฤตการณ์เกิดการใช้การตีความกฎหมายนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงสงสัยเกิดความเสื่อมศรัทธาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองอย่างเดียวแต่ว่าในทางนิติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่านักกฎหมายส่วนใหญ่ต้องเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับรู้สึกเจ็บปวดนะครับกับการใช้การตีความกฎหมายนะครับในทิศทางที่ที่เราที่เราเห็นนะครับแต่ว่า สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับแม้กระทั่งว่าเรามีการเลือกตั้งนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รัฐบาลนะครับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ยก็เป็นเสียงข้างมากเรียกว่ามากเกินเกินกึ่งหนึ่งไปมากนะครับน่าจะบริหารราชการแผ่นดินได้นะครับในในสายการปกติแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยประชาชนก็ต้องมาลุ้นกันในทุกๆขั้นตอนนะครับของ ของตั้งแต่เรื่องของการเลือกประธานรัฐสภาใช่ไหมครับซึ่งวันนั้นผมก็ต้องต้องมานั่งดูนะครับทีละโหวตเออแบบลุ้นลุ้นมากต้องหยุดหยุดงานอย่างอื่นไว้นะครับแล้วก็มานั่งลุ้นตรงหน้าจอว่าเออจะได้เสียงเอ่อเอ่อเกินนะครับนะสองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบเอ็ดหรือเปล่านะครับก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะครับแล้วก็ต้องลุ้นกันหนักนะครับในในวันพฤหัสที่มาถึงเนี่ยผมถามว่าทำไมนะครับประชาชนซึ่ง ใช้สิทธิ์นะครับนะแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนแล้วนะครับในระบบซึ่งผมผมก็เชื่อว่านะครับนักการเมืองเองนะครับที่ปกครองอยู่ตอนนี้นะครับก็ก็จะบอกว่าเราอยู่ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเรามีรัฐธรรมนูญนี่เรามีการเลือกตั้งนี่เมื่อปีหกสองใช่ไหมครับเราอยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยทำไม ระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยประชาชนออกเสียงเลือกตั้งนะครับเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะนะครับได้รัฐบาลมาง่ายๆใช่ไหมครับบริหารราชการแผ่นดินนะครับในในระบบนะครับในสายการอย่างที่มันควรจะเป็นอันนี้เป็นปัญหาซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดมาจากรัฐธรรมนูญนะครับผมคิดว่า เราเราฟังเรื่องของนโยบายปฏิรูป ทั้งหลายที่พรรคการเมืองเสนอนะครับในช่วงก่อนที่มี การเลือกตั้งนะครับช่วงรณรงค์หาเสียงเนี่ยนะครับผมผมก็ดีใจที่หลายพรรคการเมืองก็พยายามนำเสนอนโยบายปฏิรูปแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนโยบายเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะปฏิรูปกองทัพนะครับไม่ว่าจะปฏิรูปโน่นนี่นั่นนะครับสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่แก้รัฐธรรมนูญไม่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้ครับรวมถึงเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมด้วยเพราะทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยด้วยรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญนี่คือโครงสร้างขั้นพื้นฐานของระบบกฎหมายและระบบการเมืองถ้ารัฐธรรมนูญไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับมันจะไม่มีการปฏิรูปใดๆเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับ ผมผมขออนุญาตพูดนะครับย้อนกลับไปที่ปัญหาซึ่งก็ต้องบอกว่าปัญหาของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันก็พูดกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเราไม่ควรจะเบื่อที่จะพูดถึงปัญหารัฐธรรมนูญให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ระลึกอยู่เสมอว่าบ้านเมืองของเราที่มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าแน่นอนมันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านะครับนะปี หกสิบ แต่ว่านะครับที่ทำให้มันยังไปไหนไม่ได้นะครับอย่างที่มันควรจะเป็นเนี่ยก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ซึ่งมันคือกฎหมายพื้นฐาน นะครับอย่างที่คุณมายพูดว่าตอนต้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าปัญหาของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ขออนุญาตพูดเร็วๆสักนิดแล้วกันนะครับนะฮะก่อนที่ท่านอื่นจะได้จะได้แสดงความคิดเห็นก็คือปัญหารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมันก็มีทั้งสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นปัญหานะครับในเชิงรูปแบบนะครับก็คือเรื่องของความชอบธรรมในเรื่องของการ เกิดขึ้นของมันนะครับเรื่องของการร่างเรื่องของการ ออกเสียงลงประชามตินะครับแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือเรื่องเนื้อหาซึ่งจริงๆเรื่องพวกนี้ก็มีคนพูดแล้วแหละแต่ว่าขออนุญาตพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กฎหมายเนี่ยต่อให้มันเขียนดียังไงนะครับนะถ้าเกิดมันมีความไม่ชอบธรรมในเรื่องที่มาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เนื้อหาหรือหลักการนั้นเนี่ยขัดความชอบธรรมซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยผู้นักกฎหมายก็รู้กันดีนะครับและทั้งผู้พิพากษาเนี่ยนะครับนะก็ก็ทราบกันดีนะครับคงเคยได้ยินที่เขาบอกว่าคำตัดสินเนี่ยต่อให้ผู้พิพากษาตัดสินเป็นธรรมแค่ไหนนะครับปรับใช้หลักกฎหมายถูกต้องเป็นธรรมแต่ถ้าเกิดว่าผู้พิพากษาเนี่ยทำให้คนสงสัยว่าตัวเองไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับทำให้คนเคลือบแคลงสงสัยเนี่ยมันก็จะทำลายความชอบธรรม ความน่าเชื่อถือของหลักกฎหมายเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ตัวรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยผมเชื่อว่าถ้านักกฎหมายนะครับทั่วๆไปมาดูเนี่ยนะครับหลักการต้องบอกว่าส่วนใหญ่กันแล้วกันนะครับมันก็เป็นหลักการที่อาจจะเอามาจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆนั่นแหละนะครับหรือว่าก็เป็นหลักการที่สอดคล้องกับหลักการสากลนะครับนะแต่ว่าพอมันมีที่มาที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยนะครับแล้วเราก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอด เก้า ปีเราก็เห็นว่ากลไกสำคัญสำคัญในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นกลไกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ระบอบนะครับนะประยุทธ์นะครับหรือว่าระบบเผด็จการเนี่ยนะครับมัน อยู่นะครับต่อเนื่องยาวนานที่สุดเนี่ยนะครับมันก็จะทำลายความชอบธรรมของทุกหลักการทุกส่วนนะครับของรัฐธรรมนูญไปด้วยนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยทำขึ้นในช่วงเวลาที่ผมคิดว่าคนเนี่ยมีสภาพที่สภาวะทางจิตใจที่อ่อนแอที่สุดในทางกฎหมายทั่วไปเนี่ยเราเรียกว่าคนเนี่ยถูก exploit ก็คือ exploitation ก็คือว่านะครับก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาเราแสดงเจตนามาเราต้องมีเจตนาที่ที่สามารถแสดงเจตนาได้อย่างอิสระไม่กลัวไม่มีความเรียกว่า หวาดระแวงนะครับเพราะแล้วเราตัดสินใจอยู่บนฐานข้อมูลที่เพียงพอแล้วเราก็ตัดสินใจออกไปอย่างอิสระนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนเนี่ยกลัวเพราะว่าถูกเผด็จการบอกว่าถ้าคุณไม่เออ
ล้มไป
เออใช่ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่โหวตรับเนี่ยนะครับบ้านเมืองจะวิกฤตนะครับเราก็จะไม่มีทางหลุดพ้นจากความขัดแย้งต่างๆเนี่ยคือเราถูกทำให้อยู่ภายใต้สภาวะความหวาดกลัวซึ่งภายใต้หลักกฎหมายทั่วไปเนี่ยต้องถือว่าการแสดงเจตนาแบบนี้มันไม่ชอบธรรมอยู่แล้วนะครับมันไม่ควรจะมีผลในทางกฎหมายนะครับที่สำคัญคือ
ร่างใหม่หมดเลย
เรายังถูกข่มขู่อีกต่างหากนะครับคือคนที่พยายามที่แสดงข้อมูลให้ข้อมูลกับสังคมในอีกด้านหนึ่งก็ถูกจับกุมคุมขังคนที่รณรงค์รณรงค์เรื่องโหวตโนนะครับก็ถูกดำเนินคดีต่างๆนี่เป็นปัญหาของของกระบวนการในการในการในการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ไม่นับนะครับองค์กรหรือว่าคนที่มาร่วมร่างเนี่ยนะครับซึ่งนะครับไม่มีส่วนร่วมกับประชาชนนะครับต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับนะก็เป็นคนที่นะ เผด็จการเป็นคนตั้งขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีความชอบธรรมในเชิงรูปแบบเนี่ยมันขาดความชอบธรรมนะครับ ในส่วนที่สองคือในส่วนของในส่วนของเนื้อหานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันมีหลายส่วนด้วยกันซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนแรกๆเราก็เชื่อว่ากลไกที่สร้างขึ้นมารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ผมเชื่อว่าหลายคนเชื่อนะครับแต่ว่าก็มีหลายคนที่ไม่เชื่อแต่แรกอยู่แล้ว ว่าหลักการหรือกลไกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้บ้านเมืองเราหลุดพ้นจากปัญหาทางการเมืองหรือความขัดแย้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับในหลายส่วนหลายกลไกหลายระบบเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เผด็จการเนี่ยนะครับ สามารถอยู่ได้ยาวนานที่สุดนะครับในสายตานักกฎหมายเนี่ยผมมองว่านี่คือรัฐธรรมนูญที่มีความซับซ้อนที่สุดนะครับต้องบอกว่า เคยเคยแซวอย่างนี้นะครับว่านี่คือ เป็น นวัตกรรมนะครับเป็น literature นะครับเป็นวรรณกรรมที่สมควรได้รับรางวัล มากๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ด้านไหนครับเนี่ย
<laughs> อาจจะบอกว่าได้อิกโนเบลอะไรอย่างเงี้ยนะครับควรจะให้รางวัลคนที่ร่างเพราะว่าเขาสามารถร่างคือผมรู้สึกว่าคนที่ร่างเนี่ยเขาได้เรียนรู้ความผิดพลาดของรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการในอดีตมาแล้วพยายามสร้างกลไกนะครับที่ทำให้นะครับเขาสามารถที่จะรักษาอำนาจไปได้ยาวนานที่สุดนะครับแต่ว่าในหลายครั้งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากลไกที่เขาวางไว้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาเองอย่างเช่นการเลือกตั้งเมื่อปีหกสิบสองระบบการ
จัดสรรเสียง
จัดสรรเสียงใช่ไหมครับของสสเนี่ยนะครับซึ่งก็มีปัญหาวุ่นวาย
ครับ อืม
มั่วมั่วซั่วไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของของของความซับซ้อนของตัวรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่านะครับความซับซ้อนเนี่ยมันคือความซับซ้อนในแง่ลบนะครับมันมันทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับผมคิดว่าปัญหาหลักๆเนี่ยนะครับก็คือ จริงๆก็หัวใจของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือทำยังไงให้เผด็จการเนี่ยครองอำนาจยาวนานที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาพยายามสร้างกลไกไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีอะไรทั้งหลายนะครับหรือว่าการมีอยู่ของสวนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตัวองค์กรศาลรัฐธรรมนูญเองนะครับนะแล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยนะครับก็คือให้มันสอดรับกันนะครับผมคิดว่าหลักๆไม่ใช่เรื่องความมั่นคงด้วยซ้ำไปนะครับของของสังคมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโจทย์ใหญ่ของของการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็คือทำลายพวกกลไกเหล่านี้ให้มันสิ้นซากนะครับแล้วก็ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรเป็นกฎหมาย basic ที่ ที่มัน basic จริงๆในแง่ของเนื้อหาก็คือว่าไม่ควรจะมีเนื้อหามากเกินไปแล้วก็มันควรจะทำให้การเมืองมัน run ไปได้ด้วยเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับคือด้วยการเลือกตั้งผมคิดว่าทำยังไงก็ตามเนี่ยให้การแก้ปัญหาเนี่ยนะครับในทางการเมืองนะครับที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันยึดโยงกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวิกฤตการเมืองเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยกันนะครับถ้ารัฐบาลบริหารไม่ได้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่มันมีแค่นั้นแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าปัญหาหรือวิกฤตเนี่ยนะครับนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันประชาชนจะตัดสินใจเองว่าควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของยุทธศาสตร์ไร้สาระนะครับยี่สิบปีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักการประชาธิปไตยอยู่แล้วเพราะว่านะครับเรื่องของ แผนพัฒนาชาติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคนที่ตัดสินใจเนี่ยต้องเป็นประชาชนเท่านั้นและผ่านตัวแทนที่ประชาชนเลือกทุกๆสี่ปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้าเกิดว่ามันมีการเลือกตั้งใช่ไหมครับประชาชนก็ตัดสินใจเองในแต่ละช่วงเวลาว่า ช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับนะสังคมเป็นแบบนี้การเมืองเป็นแบบนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ยทิศทางการพัฒนาของสังคมเราเนี่ยนะครับนะมันควรจะเป็นยังไงนะครับผ่านทางผู้แทนของประชาชนมันง่ายอย่างนั้นเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันถูกล็อกไปด้วยกลไกต่างๆเนี่ยนะครับไม่ให้สามารถที่จะ คือขับเคลื่อนไปโดยเจตจำนงประชาชนอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ที่ที่อาจจะพูดต่อไปใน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 ช่วงเวลาหน้านะครับเรื่องของ รัฐธรรมนูญเรื่องของการแก้ปัญหาแต่สิ่งที่ผมกังวลมากนะครับก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับถูกใช้ถูกออกแบบมาให้เป็นอุปสรรคนะครับต่อการแสดงออกซึ่งเจตจำนงประชาชนนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเขตอำนาจที่มากกว้างขวางมากนะครับอาจจะเรียกว่ามากกว่ารัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็คนไม่กี่คนแค่นั้นเองนะครับแต่เป็นคนตัดสินใจนะครับนะกำหนดทิศทางของประเทศนะครับนะในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างที่เราตระหนักมาแล้วนะครับยุบพรรคการเมืองซึ่งประชาชนเลือกมาหลายล้านเสียงนะครับหรือว่าเป็นคนตัดสินว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ควรจะสามารถสืบทอดอำนาจได้ยาวนานปกติซึ่งถ้าเลือกตั้งกันในระบบปกติเนี่ยไม่มีทางที่จะมีนายกรัฐมนตรีนะครับในบ้านเรานะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับยากมากที่จะมีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่นะครับได้สสมาและสามารถอยู่ในตำแหน่งได้ถึงเก้าปีติดต่อกันเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างที่เราเห็นไปนะครับว่ารัฐธรรมนูญก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งอยู่ในอำนาจได้ยาวนานนะครับนะแล้วก็มีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องกลับมาดูว่าเราควรจะปล่อยให้มีองค์กรแบบนี้ อยู่ในระบบกฎหมายของเรานะครับอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับเหมือนที่เป็นอยู่ต่อไปหรือไม่นะครับผมแน่นอนนะครับผมคิดว่านักกฎหมายหลายคนก็ยังเห็นความจำเป็นของการมีศาลนะครับในการระงับข้อพิพาทแต่เขตอำนาจของศาลเนี่ยมันควรจะมีแค่ไหนนะครับนะแล้วผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยนะครับนะกลับมาถึงจุดที่เราสามารถบอกว่า สุดท้ายถ้ามีปัญหาทางกฎหมายในระดับรัฐธรรมนูญหรือทางการเมืองเนี่ยถ้าต้องให้คนแก้วิกฤตหรือตัดสินแม้กระทั่งตีความกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผมยังเชื่อว่าณเวลานี้นะครับให้รัฐสภาเนี่ยเป็นคนวินิจฉัยตีความยังดีเสียกว่าให้นะครับนะกลุ่มคนประมาณสิบคนเนี่ยนะครับนะเป็นคน ชี้ขาดนะครับนะไม่ใช่เพราะปัญหาที่ไทยนะถ้าคนเราดูที่อเมริกาเปรียบเทียบเนี่ยไม่ต่างกันครับอเมริกาก็เกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญนะครับนะศาลสูงอเมริกาซึ่งกุมอำนาจโดยผู้พิพากษานะครับนะเรียกว่าพวก conservative เป็นฝ่ายข้างมาก liberal เป็นฝ่ายข้างน้อยมันก็เกิดให้เกิดก่อให้เกิดวิกฤตทำให้เรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันธรรมดากับสามัญสำนึกเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนมากมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่ได้สอดคล้องกับกับกับเจตจำนงของประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอาจจะต้องกลับมาคิดในเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในในชั้นนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต
ได้ครับอาจารย์
แชร์ทั่วๆไปประมาณนี้ก่อน
ครับ